นะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปดูความฝันของพี่ทัศน์นะครับอยู่ในนอกพี่ทัศน์เนี่ย แอดมาประมาณเวลา เย็นนะครับตอนนี้ อยู่ไหนเนาะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตามหาดูก่อนนะครับคุณผู้ชม ที่กระท่อมหลวงปู่ไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมน่าจะอยู่ แถวนี้โอ้เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ที่นอนนะครับเย็นๆน่าจะอยู่ที่นอน โอ้สวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เอา ได้ทราบข่าวว่าฟันอีกแล้ว
ครับฝันต่องวด
ฟันตองงวดโอ้โหที่นอน นอนที่นี่เหรอนอนฟันที่นี่เหรอพี่ทัศน์
นอนที่นี่ครับ
นอนที่นี่ที่นอนนอนที่นี่ โอ้โหครับ
อ๋อสุดยอดเลยที่นอน
ศิษย์หลวงปู่สวงต้องแบบนี้แหละครับอยู่แบบง่ายๆอยู่แบบสบายๆนะครับ
ครับ
ฝันต่องวดนะครับคุณผู้ชมเรา พา ทุกท่านเลยนะครับมาตามความฝันพี่ทัศน์นะเปิดให้ดูหน่อยก็ได้ที่นอนเนี่ยมีอะไรดีเยอะทำไมปิดไอ้แท้ อ่ะคือมีหมอนสองอัน โอ้อันเดียว
หมอนข้าง
หมอนข้างโอ้ นอนคนเดียวบ่นี่
ครับคนเดียว
แมนบ่นอ นอนคนเดียว
<laughs> นอน
คนเดียว
นอนแบบนี้นอนสองคนไม่ได้หรอกครับ
อ๋อไม่ได้ต้องนอนคนเดียว
ครับต้องนอนคนเดียว
มันร้อน ร้อนด้วย นะครับไม่มีพัดลมไม่มีเนาะแบบนี้เนาะ
อันนี้รูปหลวงปู่ที่ผมพูดเมื่อวาน
อ๋อ มีรูปหลวงปู่ด้วย
ครับ
โอ้นี่รูปหลวงปู่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว
หลวงปู่ ท่านจะตักข้าวครับฉันข้าว
โอ้ตาเก้าชันข้าวโอ้หลวงปู่จะนั่งแบบนี้
ครับ
โอ้ เอาเป็นบุญนะครับที่ได้เห็นหลวงปู่ตักข้าว
ครับ
แบบนี้โอ้
รูปนี้นานแล้วผม
จน
บอกพศจน คือ จนมันเกือบไม่เห็นแล้วแหละ
เลาะ ทำไมไม่อัดกรอบไว้เนาะเสียดายเนาะรูปหายากมากเลย โอ้จน
แต่อีกรูปหนึ่งท่านจะเขียนไว้ข้างหลัง
เขียนเป
อันนี้ผมหายังไม่เจอ
็นตัวอักษรของท่านเนาะท่านจะเขียนไว้เลย
ครับตัวอักษรของท่าน
โอ้ก็จะมีรูปในหลวงเนาะ ว้าวตั้ง
ผมอยู่ตรงไหนก็ต้องมีรูปในหลวงตรงนั้น
อ๋อมีในหลวงตลอดเนาะท่านก็เคารพ
ครับข้าง
อ๋อเนี่ยฮะที่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
ในก็จะมีรูป ของ รัชกาลที่9ผมต้องมีทุกที่นอนครับอย่างนอนที่กระท่อมตรงนั้นก็
มีโอ้คือมีตลอด อ๋อเดี๋ยวขอดูท่านหน่อยนะเอาให้ตรงนะครับเออนี่อ๋อ ต้องมีรูปท่านอย่างน้อยก็
ท่านก้มแบบนี้ครับ
โอ้ท่านก้มอ๋อท่านก้มอ๋อ
ครับ
เออท่านก้ม
ที่นอนผมเหมือนรังนูเลยนะ
ก็เอามาไว้ที่นอนก็นอนหลับดีนะครับ วันดีคืนนี้ก็ฝันว่า ท่านก็มาให้ฝันก็มีเนาะ
ครับ
หลายครั้งนะครับนี่คือ เรามาดูแล้วที่นอนของพิทัศน์แล้วก็ความฝันด้วยนะครับอันนี้มาตามเล่าความฝัน
ต่องวดเมื่อวันที่17ผม ไปจุดธูปที่กระท่อมหลวงปู่ช่วงกลางคืนเวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆก็จุดธูปอธิษฐาน หลวงปู่ ช่วงนี้โรคกำลังระบาด ผมก็จุดธูปบอกหลวงปู่ว่า ไปเข้าในฝันของผมหน่อย อยากให้ FC ทั้งหลายที่ถูกเพราะช่วงนี้ก็โรคระบาดไม่มีงานการจะทำก็เลยคืนนั้นฝันว่าหลวงปู่ เอาใบลอตเตอรี่2 ใบ เอาไปให้ เอามาให้ผม แต่เป็นท่านบอกว่า ผู้ภาษาเขมรเนาะ
ครับ
ลอตเตอรี่ แต่เอา คือเอา ลอตเตอรี่ใบที่7พอผมมองไปในลอตเตอรี่ก็เห็นเลข ที่ผมเขียนไว้
ใบที่เจ็ด ตื่นมาเขียนไว้เลย โอ้
กลางคืนเลยตอนผมฝันประมาณสัก
กลางคืนเลยตอนฝัน ฝันเวลาเท่าไหร่
ตี 2หรือตี 3นี่แหละ
ฝันตีสองตีสามอ๋อเขียนไว้เลย
ครับเขียนไว้เลย
ขันเขียนเลขไว้เลย ดูจะชัดเลยคุณผู้ชมก็คือ ที่เห็นนี่ก็คือ
อันนี้ท่านบอกว่า ใบที่7แต่ผมเขียนกลางคืนมัน
ใบที่เจ็ด
ผิดถูกก็คือเท่ากับ7ใบ
ถูกเจ็ดใบอ๋อ
ครับ แต่ผมมองเห็นในลอตเตอรี่ก็จะเป็น942 942แต่ผมจะกลับหัวเอา9ผมไม่เอาผมจะเอาเป็น642
942 เป็น642ทำไมเป็นอย่างนั้น
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
คือ
คือเหมือนกับมีคนให้ผมพูดเหมือนช่วง เราจุดธูปวันนั้น มันมีเลข3เลข2แล้วก็เลข1ผมก็ไปตีเป็น51ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลวงปู่ให้พูดหรือยังไงผมก็ไม่ทราบ แต่ใบที่7ถ้าตามผมอันนี้ก็คือ ใบที่7ใบก็คือใบก็คือเลข3เป็นภาษาเขมร
ใบที่เจ็ด
ใบ
ใบ737 หรือเปล่า
บา 37 แต่อีก
ใบที่เจ็ด
ที่หนึ่งผมนึกในใจว่าเอ๊ะงวดก่อนผมฝันเห็นรถ ตัวเองขับรถตัวเองแต่ถือกุญแจก็156แล้วก็ทะเบียนก็4574ผมก็เลยนึกได้ว่า7ใบนี้หลวงปู่น่าจะให้7มาแล้วกับ4นี่ก็คือ74ทะเบียนรถ ก็เลยมาแบบนี้
อ๋อ ใบที่เจ็ด
ใบที่7ใบที่7ผมไปหาใบที่7ไม่มีเลยถ้า เอสได้ดูคลิปนี้ก็หาลอตเตอรี่ชุดที่7หรือใบที่7ก็ได้
เขาบอกใบที่เจ็ด
ครับใบที่7 ใบที่7 มันครับช่วงนี้มันเห็นลอตเตอรี่น่าจะชุดที่6งวดหลังก็น่าจะชุดที่7ต้องใบที่7
หรือชุดที่เจ็ด อ๋อ ใบที่เจ็ดสมมติเรามี10ใบโดยกันก็เอาใบที่เจ็ด
ครับ
ใบเดียว
ใบที่7
หลวงปู่ให้เอาใบที่เจ็ด
ใบที่7ท่านยื่นให้2ใบ
ท่านยื่นให้สองใบ
2ใบแต่ท่านบอกว่า เอาลอตเตอรี่ใบที่7คือพูดเป็นภาษาเขมรเอาลอตเตอรี่ใบที่7
อ๋อลอตเตอรี่ใบที่เจ็ด
ใบที่7
ถ้าพูดภาษาเขมรท่านว่าไงนะอ๋อออยใบลอตเตอรี่
อ อยลอตเตอรี่ใบที่7ออยให้2ใบ
ให้สองใบ
ครับ2ใบไปลอตเตอรี่แต่ผมมองไปเห็นเลขแบบนี้942แต่ผมให้กลับหัวเลข9นี้ตัวเดียวจะเป็น9เป็น642 ครับ
942 642 หรือไม่ก็มันก็ยังว่านะมันสลับไปได้หมด
ครับสลับได้แล้วก็7ตัวนี้ผมนึกถึงรถพอดีเลย74ทะเบียน 4574ผมนึกถึงรถเลยก็ผมตีมานี่เลย
อ๋อ เพราะว่าทะเบียนรถก็ยังตรงกับใบที่เจ็ด
ใบที่7 ใบที่7 คือ7 ก็คือ74ทะเบียนรถ74 4574ฝันงวดก่อน
เจ็ดก็คือทะเบียนรถ ยังอยู่ ก็ฝัน พี่ท่าน ครับ สำหรับพี่ทัดฝันก็ส่วนมากจะออกหลังด้วยนะ
ครับก็มีงวดหลังด้วยอย่างเหมือน ว่าวที่ผมเขียนก็มี728แล้วก็187อันนี้งวดที่ผ่านมา
ครับมันก็ออกหลัง
มันออกทีหลัง
แล้วก็
ช่วงออก628
อ๋อแล้วงวดที่ออกหลังที่สุดอีกก็คือล่าสุดก็คือ5151
5151
ก็มาออกงวดนี้
กลับมาออกวันนี้
อ๋อและงวด
ตอนนั้นผมฝันว่าหลวงปู่มามีคนมายื่นบอกน่าจะเป็นอารักขาของหลวงปู่คือผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็มาบอกว่า515151อย่างนี้ได้ยินเสียง515151ผมก็พูดตามคำที่ได้ยินเลย5151แต่มันมาออกงวดนี้ มาออกงวดที่ผ่านมาอันนี้ผมก็น่าจะมั่นใจไอ้74นี่แหละ74คือทะเบียนรถที่ผมฝันงวดก่อน ฝันว่าถือกุญแจแต่เลขกุญแจนั้นก็ออกไปแล้ว156ยังเหลือทะเบียน แต่ตัวถังนั้นก็เฉียดไปหน่อยเดียวก็คือ494แต่นี้ ก็ถูกตัวถังเหมือนกันแต่มันมีแต่เฉพาะตัวนี้แต่ผมให้กลับเอาเป็นเลข6 6 4 2 7 4หรือท่านให้เป็นปริศนาใบที่7ใบก็คือใ
ใบที่7
บที่7คือ347
347ก็เป็นได้เนาะใบคือ 3ภาษาเขมรเนาะ
ครับ ก็เป็นได้ ใบที่ 7 นะใบคือ3 ภาษาเขมร
ใบ ที่7
ครับ
ใบที่7 7ใบ3
ใบ 4ใบ47คือ347
อ๋อใบ 47ใบที่7
ครับ ครับ
4อ๋อ
อันนี้จะเป็นปริศนาของหลวงปู่แต่ถ้าเลขที่ท่าน
347
ยื่นให้จริงๆก็คือลอตเตอรี่2ใบแต่เป็นท่านบอก กับปากท่านว่าใบที่ 7ครับ
ใบที่7 แต่ให้จริงๆก็คือตัวเลขนี้
แต่ให้จริงๆคือ2ใบแต่ตัวเลขในลอตเตอรี่จะเป็นแบบนี้แค่ 3ตัว
คือเห็น แค่3ตัวบอกหรือ
ครับเห็นแค่3ตัว
6ตัวไม่เห็น
ไม่เห็น ก็เลยผม อยากให้หาดูถ้าที่ไหนมี ลอตเตอรี่ใบที่ 7 กับใบที่ 7กับชุดที่7ก็ได้
ใบที่ 7 นะครับคุณผู้ชมหรือชุดที่7ก็ได้เอา ให้เลือกเอา
ให้เลือกเอา
ใบหนึ่งถ้าชุดที่ 7เลือกเอาใบหนึ่งแล้วแต่เอากี่ใบก็ได้
ใบหนึ่ง เลขอะไรก็ช่างถ้าเป็นแบบนี้ยิ่งดี
ครับ
42หรือ74
อ๋อถ้ามีตัวเลขที่เห็นจริงๆก็เลือกเอาเลย
ครับ เลือกเอาเลย
642นะครับหรือ942นะครับที่เห็นเนาะ
ครับ แต่ผมตอนนี้ผมกำลัง ในโบเชตยังไม่มีมีแต่ใบที่ 8ใบที่6ใบที่8ใบที่10ใบที่11ใบที่34ใบที่42ใบที่52มีอยู่แต่ใบที่7เนี่ยผมหายังไม่เจอ
ใบที่8 หาไม่เจอเลย
ครับ โอ้กระเป๋าอยู่ที่ผมก็ ซื้อตัวนี้ ผมเท่ากับผมไม่ได้ซื้อเลยผมไอ เป็นอันนั้นเอา คือวางเงินให้เขาเอามาให้อย่างเหมือนเมื่อตอนเที่ยงเขาก็เอามาให้2ใบ
เคล็ด
เคล็ดลับ
อ๋อเคล็ดของพี่ทัดทำยังไงอ่ะงวดที่ผ่านมาถูกใช่ไหม
เป็นเคล็ดลับ ครับ งวดที่ผ่านมาคือเห็นทะเบียนรถ4574เนาะที่ผม
ถูก
ซื้อ5574ประมาณ น่าจะ6หรือ7ใบแล้วก็156ผมก็แยกออก15 16แล้วก็แยกออกก็บอกกับคนขายลอตเตอรี่ว่าผมเอาเลขนี้โอ้ยเลขนี้เลขสวยเอามาให้ผมเด้อ เป็นเคล็ดของผมผมก็บอกอย่างนี้ผมก็เดินมาวางตังให้เขา เขาก็เอามาให้วาง ตรงเก้าอี้ผมก็ไปหยิบโอ้เลขหลวงปู่ให้เลข15เป็นเลข มงคลเป็นเลข ที่ออกสลาก ผมก็พูดอย่างนี้ พอดีก็ งวดนั้นก็ออกมาจริงๆ15แล้วลูกสาวก็ได้2ใบคือ2ใบก็1ชุดเขาฝันเห็นรถเหมือนกัน เขาก็เลยซื้อ1516กับ56
ถูกเหมือนกัน
ถูกเหมือนกัน
ครับคุณผู้ชมนะครับเคล็ดเหมือนพี่ทัศน์ซื้อเลขไม่เคยถูกถ้าซื้อเองไม่ถูก
กับถ้าให้คนอื่นซื้อถูก
ให้คนอื่นซื้อให้ถูก
แต่ ญาติของผมก็คือพี่สาว ถูก100แล้วก็พี่เคยที่อยู่กรุงเทพก็ถูก200อันนี้เขาเพิ่งบอกเมื่อเช้า แล้วก็ผู้ช่วยก็ถูก100แล้วก็เมียผู้ช่วยก็ พลาดแต้มเดียว077502แล้วรางวัลที่2มันมี177502น่าจะไม่ผิดผมจำน่าจะไม่ผิด
แต่มันผิดแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวข้างหน้าตัวเดียวจะได้รางวัลที่ 2
จะได้รางวัลที่สองอ๋อใกล้เข้ามาแล้ว
ใกล้เข้ามาแล้วแต่งวดก่อนนั้นเขาได้รางวัลที่ 4 ครับรางวัลที่4
ขยับเข้ามาแล้ว งวดก่อนได้รางวัลที่สี่ สรุปแล้วพี่ทัศน์วิธีการซื้อเลขเหมือนพี่ทัศน์ก็คือ
ไปบอกเลขเจ้าของคนขายลอตเตอรี่แล้ว วางเงินไว้ให้เขาแล้วเราก็เดินออก
เขียนเลขให้เขาเลยพร้อม
ครับคือบอกเขาเลยว่าเลขสมมติว่า942นี่ก็บอกเขา เอา942ไปไว้ให้ผมด้วยผมก็วางเงินแล้วให้เขาวางตรงไหนก็ได้เราก็
วางเงินไว้
เคล็ดของเราก็คือ ถ้าเป็นภาษาเขมรโอ้นี่เลขเรา นี่เลขที่ถูกรางวัล เลข โชคลาภที่หลวงปู่ให้ผมจะพูดเดี๋ยวนี้อย่าง16ผมก็พูดแบบนี้แหละ โอ้ย15ครับ
อ๋อ
ก็เลยถูก แต่ ที่ผม อันนี้จริงๆคือ อย่างเราจุดธูป เลข3เลข2เลข1แต่ไม่รู้ ยังไงให้ผมพูดออกไปว่า3บวก2เท่ากับ5ก็เป็น51แล้วพี่ก็ถามว่าเอ้าบวกด้วยบอกจะเป็น51อันนั้นก็อยู่ในคลิป
อ๋อ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันออกมาเนาะ15ก็ไม่รู้เหมือนกัน
15 จริงๆด้วย
ครับ
เลขเก่าด้วย
ครับเลขเก่า
แล้วไปจุดธูปที่บาทก็กาว่าก็ร้องอีก
ก็ว่าร้องอันนั้นผมก็เหมือน มีคนให้พูดก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้อวดตัวเองนะแต่เหมือนคนให้พูดก็บอกว่า95 95 95ก็อยู่ในคลิป
นั่นร้องอีกแล้วกาว่าร้องอีกแล้วนะครับ เวลาถ่ายคลิปก็ร้องอีกแล้วคุณ แต่ว่าอาจจะห่างไกลนิดหนึ่งเนาะ
ครับ ไม่เมื่อคืนเมื่อเช้า
แต่
ตี 5กว่าเขามาร้องในต้นนี้ข้างบนหัวที่นอนของผมเท่ากับปลุกผม
โอ้
ร้องจนผมนอนไม่ได้ผมก็เลยลุกก็พอดีเห็นแฟนมากวาดพอดีก็เลย ไปล้างห้องน้ำเลยก็เอาฟืนมาแถมให้มันมีไฟให้หลวงปู่ได้เพียงไฟช่วงเช้า ครับ
โอ้
อันนี้ก็ อย่าลืมใบที่7
ครับสรุปเลขเด้อคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับความฝัน
ครับ ใบ หลวงปู่ให้ลอตเตอรี่2ใบแต่ท่านบอกว่าใบที่7แต่ผมมองไปเห็นในลอตเตอรี่ก็จะเป็น942แต่ในใจผมให้กลับหัวเป็น642แล้วก็ตีเลข7นี้ก็คิดถึงทะเบียนรถของผมก็คือ74จะลงมาแบบนี้ ครับ
เป็น74จะลงมาแบบนี้
ครับแล้วถ้าเป็นภาษาเขมรหลวงปู่ให้ใบที่7ก็คือใบก็คือ3
อ๋อ
7ก็คือ7แล้ว ใบที่7ก็คือ347
347
ครับ
สรุปง่ายๆคือความฝันของพี่ทัศน์น่ะ
อันนี้เขียนให้เลยก็ได้ไหม
หลวงปู่เขียนในรอบไปเลยเพื่ออธิบายคุณผู้ชมให้เข้าใจนิดนึงนะครับ
ใบที่7ก็คือ ใบก็คือ 3ที่ก็คือ4
3 4
และ7ก็มีอยู่แล้ว อันนี้เลขผมฝันโอ้ยเลขในลอตเตอรี่
ครับ
ก็มี9 4 2แต่ผมให้กลับหัวไปเป็น6 4 2แล้วก็ตี7นี้มาก็เป็น74ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถยังว่างยังอยู่
ครับยังอยู่เพราะผมฝันงดก่อน
งวดก่อนยังไม่ออก
ครับ
ออกแค่15สรุปแล้วพี่ทัดฝันหลวงปู่สวง ซื้อให้ลอตเตอรี่2ใบ
ครับให้ลอตเตอรี่2ใบแต่เป็นใบที่7ท่านบอกว่าเอาลอตเตอรี่ ปีสันลัก แต่อยู่เตาติงใบเอ้ยอยู่ใบที่7คือใบที่7ท่านบอกว่า
ให้ ใบที่7
เอาลอตเตอรี่ใบที่7ท่านบอกว่าอย่างนี้
ใบที่ 7เพราะว่าท่านบอกว่าไง
แต่ผมมองไปเห็นเลขในใบลอตเตอรี่ก็จะเป็นแบบนี้942 ถ้าเราซื้อไม่เยอะเราก็ซื้อ74กับ42ก็พอ
หรือ ครับ
ครับถ้าไม่อยากหมดเยอะ
ครับลองดูเด้อคุณผู้ชมนะ
<laughs> ครับ
แต่ถ้าเลขคำนวณเลขสูตรมันเยอะนะครับ
ครับถ้าคำนวณไปก็ดูเยอะแยะ
โอ้ย เยอะมากนะครับเราก็เอาเลขแบบนี้นะครับฝันแม่น
แต่นี่ก็เหมือนกัน42เราก็
ครับเลขน้อย
แต่3ตัวเราก็แล้วแต่จะเอา9ก็ได้6ก็ได้แต่ผม9มันออกมาแล้ว คือ395งวดนั้นผมให้ตัดออกเลย
ครับ แต่ถ้าวิ่งจริงๆถ้าวิ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่มีไม่กี่ตัวหลัก
กลับหัวเอา วิ่ง4ครับ
วิ่ง4กับ9
ครับ
ผมว่านะ
ไม่งวดนี้ผมให้วิ่ง4กับ 7 ครับวิ่ง 4กับ 7 ถ้าเขาคำนวณเลขก็จะคำนวณแบบนี้แต่ผมคำนวณไม่เป็นหรอกอันนี้วิ่ง7กับวิ่ง4
วิ่ง4กับ7ใช่ไหม อ๋อ วิ่ง 4กับ 7 แค่นี้
7นี้น่าจะมาบน4จะนำมาล่าง
ครับอ๋อ
แต่ถ้าเป็น4ก็ถ้าออกสมมติว่าออกบน3 4 7อย่างนี้ ยังไงมันก็ต้องมาล่าง4 2แน่นอน
ครับ
ครับมันต้องมา4ด้วยกันก็เหมือน5กับ5 1ก็เหมือนกัน3 7 3 9 5พอดี1 5เหมือนกัน
โอ้ครับ
ครับ
ก็เลขก็ไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมไม่เยอะเนาะ
ครับไม่เยอะก็
อ๋อ
4 7ก็เหมือนกันอันนี้ก็4 7นี่ก็4 7เราก็ซื้อ6 4 2 3ตัวซื้อไปก่อนแล้วก็3 4 7 3ตัวซื้อไปก่อนแล้วเรามาซื้อ2ตัวก็7 4กับ4 2แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองไม่มีกี่ตัว
ครับ ครับ
เป็นแนวทางเด้อคุณผู้ชมถ้าชอบก็พิจารณาดู
อันนี้ปกติผมไม่เคยตีให้แบบนี้ผมจะตีแบบนี้เลย แต่อันนี้ทำไม
ตีให้ชัดๆแคปหน้าจอไว้ดูเด้อนะครับดูแคปหน้าจอไว้ดูนะครับเป็นแนวทาง
ให้ตีให้ ผมก็ไม่รู้ ครับ แต่ผมคำนวณไม่เป็นหรอกเด้อผมเล่าในความฝันฝันยังไงผมก็บอกอย่างนั้นอยากให้ FC ทุกคนหลวงปู่จงนิมิต ไปให้ FC ที่ซื้อเลข942หรือ642นี้ก็ขอให้ถูก แล้วก็74อีก ตัวหนึ่งก็ขอให้หลวงปู่ เนรมิตหรือ ไปเข้าในความฝันก็ได้ที่ FC ที่ได้ดูช่องนี้และได้ดูเลขในความฝันของผม
ขุมทรัพย์พญานาคเนาะ
ก็ขอให้หลวงปู่ให้คนที่ดู
ช่องขุมทรัพย์พญานาค
100,000 กว่าคนนี้ก็ขอให้ถูกที่ดูขุมทรัพย์พญานาค